สวัสดีครับ อ่าวันนี้จะพามาดูนะครับ รถเข้ามาใหม่หนึ่งคัน สวยๆเลยนะครับคันนี้ อ่าถ้า รถปลดป้ายสภาพนี้ก็ถือว่าเกรด เอ เลยนะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ช่วงล่างขับดีมากเลย สีสวยรอบคันนะครับทำมาอย่างดีเลยคันนี้ ยางเปลี่ยนใส่เป็นยางเปอร์เซ็นต์ครับ ทั้งสี่เส้นเลยเปลี่ยนมาใหม่นะครับ สีสวยรอบคันนะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ สี อ่าเดี๋ยวตรงนี้ผมเก็บให้นะรายละเอียดครับ บอดี้เดิมทั้งคันเลยนะครับ อดีตเป็นรถปลดป้ายนะครับ อดีตเป็นรถแท็กซี่มาก่อนนะครับ รถส่วนบุคคลนะครับ คันนี้เขียวเหลืองนะครับ งานสีสวยเลยนะครับทำมาอย่างดีเลยคันนี้ ติดฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ บอดี้สวยเดิมทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอน ฝ้าด้านบนถอดซักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รถขับดีมากนะครับคันนี้ของดีเมืองบ้านไผ่นะครับ อ่าจอนะครับเป็น Android นะครับ Android เก้า นิ้วนะครับ พร้อมกล้องถอยนะครับ คุณภาพสูงนะครับ ภาพกล้องถอยชัดแจ๋วเลยนะ พร้อมกล้องหน้านะ กล้องหน้าหลังครบเลยนะครับ คันนี้ Android นะครับ ตัวใหม่ เฉพาะจอนี้มี ห้าพัน แล้วนะครับ อ่า เป็นแบบตัวยกชุดมาเลยนะ ทั้งชุดนี้เลยนะครับ ทั้ง ด้านบน สวยสะอาดเลยนะครับ คันนี้ ขายได้ไปคุ้มเลย <coughs> เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีปี หกหก นะ เป็นเครื่องยนต์ สาม แซด นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก นะ พวงมาลัยเป็นของตัว G นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากนะครับ คันนี้ เกียร์เข้านุ่มๆเลย ดูบอดี้ก่อนนะครับ ไฟหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ หน้าหลังเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ชุดแต่งใส่มาเรียบร้อยนะครับ ภาษีบทอ่าหมดเดือนเมษายนนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เดิมแท้เลย สวยนะครับ อาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ คานหน้า สวยเดิมๆเครื่องยนต์ สาม แซด นะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย รีวิวให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ อ่าลูกค้าท่านใดหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ อ่า ล้อเราพ่นให้ใหม่เลยนะครับ ส่วนมากรถปลดป้ายจะมีรอยเบียดฟุตบาทมานะ เรา จัดการพ่นให้ใหม่ทั้งหมดเลย รถสวยสภาพพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ขับดีมากนะครับรถ จบทุกอาการเลย แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่นะครับ ของเหลวถ่ายใหม่นะครับ บอดี้ด้านข้างนะครับเดิมๆ ล้ออะไรแม่แรงครบนะครับ อาร์คเดิมอยู่ครบนะครับด้านท้าย คันนี้ขายที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคานี้มารับเองเท่านั้นนะครับ ถ้าให้ส่งคิดตามระยะทางนะครับ คันนี้รถจดปี สองพันสิบ นะครับ เป็นรถส่วนบุคคลนะครับ เครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยนะคันนี้ คอนโซลสวยไม่มีขาดนะครับ คอนโซลไม่มีขาดนะ ใส่ ใส่ผ้ารองมาไว้เฉยๆนะครับ จอ Android นะครับ อ่า เล่นแยกได้เป็นสองจอเลยครับ ฟังเพลงไปด้วย เปิด จี พี เอส ไปด้วยได้เลยครับ แยกเป็นสองจอ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องนะครับ บิดกุญแจมาทีแรกนะครับ ไฟทุกอย่างขึ้นโชว์ครบนะครับ สตาร์ทนะ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะ test เปิดแอร์กันนะครับ มาเปิดเบอร์สามเลย ชดเชยแอร์ทำงานปกตินะครับ เครื่องนิ่งกริบเลยนะคันนี้ ไม่มีสวิงเลยนะครับ ความร้อนดีเลยนะครับคันนี้ วิ่งทางไกล ประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้ มีกล้องถอยนะครับ มาภาพชัดแจ๋วเลยกล้องถอย คุณภาพกล้องสูงอย่างดีเลยนะครับ กล้อง ชุดนี้ ห้าพัน นะครับ Android ชุดนี้รวมกล้องถอย กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าตัวนี้ก็หน้าหลังเหมือนกันนะครับ บันทึกหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปเปิดดูห้องเครื่องกันนะครับ ฟังเสียงเครื่องกัน ท่อนุ่มๆนะครับ ท่อนุ่มๆ ดังนุ่มๆหนึ่งใบ เสียงเครื่องเงียบๆเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะ ได้ทั้งความสวยเดิมนะครับ บอดี้ คันนี้ ใครได้ไปคุ้มเลยนะครับ คันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน รถอยู่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ สนใจเข้ามาทดลองขับได้ครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนคันนี้ สภาพสวยมากนะครับ อ่า ถือว่าเป็นเกรด เอ เลยก็ได้นะครับ คันนี้ สภาพนี้สมบูรณ์ ระบบใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับ กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ แต่ดังนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบนะครับ เอาไปไม่ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มอีกเลยนะ เอาไปพร้อมใช้งานอย่างเดียวเลย เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะครับ สีสวยรอบคันเลยนะครับ อ่า มีชุดแต่ง มีรอยขูดมานิดนึงนะ ตรงนี้นะ ไม่น่าเกลียดนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ชุดแต่งของเรานะครับ เป็นแบบถอดประกอบได้นะครับ ถอดน็อตออกสี่ตัวยกยกลงได้เลยนะครับ ชุดแต่ง ตัวนี้ไม่ใช่เป็นกาวซิลิโคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบถอดได้นะครับ อ่า หลบเหลี่ยม ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ ถอดได้ นี่ครับ อันนี้เป็น เป็นยางนะ เป็นยางครอบไว้นะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะ สนใจนะครับ โทรเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง นะครับ รถอยู่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะ สนใจแวะเข้ามาทดลองขับได้เลยครับ ราคาเงินสด เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ รับประกันการโอนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังพอมีให้เลือกอยู่นะครับ รถมีอยู่ ห้าหก คันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะ หารถใช้ขับกลับบ้านปีใหม่ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คันนี้ ภายในสะอาดเลยนะครับ รถไม่โทรมเลยคันนี้ คันนี้เป็นรถส่วนบุคคลนะครับ ดูด้านใน น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เกียร์เข้านิ่มๆเลยไม่มีเสียงก๊อกเสียงแก๊กนะคันนี้เกียร์ เข้าชิดไม่มีหลุดไม่มีหอนนะครับ รถสภาพถือว่า สวยเลยแหละครับ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ